เมื่อโลกนี้ไร้แสงแห่งอาทิตย์ ก็มืดมิดมองอะไรก็ไม่เห็น คนไม่ยอมฟังธรรมมักลำเค็ญเพราะไม่เห็นดีชั่วที่ตัวธรรม สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดเป็นพิธีกรทางอากาศอาจารย์กมลวรรณเรืองรัตนสุนทร เป็นผู้ช่วยพิธีกรด้านเอกสารและข้อมูลออกอากาศครับ มีท่านผู้ฟังท่านหนึ่งส่งหนังสือมาให้ในหนังสือเล่มนั้น บอกถึง ละครโทรทัศน์ในประเทศจีนเนี่ยเคยมีฉากที่แสดงถึงการกลืนกินสมองลิงเป็นๆอย่างน่าอนาถ แต่ถึงแม้จะเป็นเพียงแค่รายการโทรทัศน์แต่คนที่ได้เห็นก็ยังคงไม่อาจจะลืมเลือนภาพเหล่านั้นไปได้การกินสมองลิงเป็นๆเนี่ยมีการเล่าลือกันอย่างมากมายในประเทศจีน แต่ว่าน้อยคนนักที่จะมีความเข้าใจที่แท้จริง ในสถานที่ที่ได้ชื่อว่าเมืองแห่งซาฟารีเช่นยูนาน เราจะพา ไปที่ร้านอาหาร แห่งหนึ่งครับ ใช้มีดกรีดหัวลิงแสมทั้งเป็นแล้วก็เอาสมองลิงออกมา โหดร้ายไร้มนุษยธรรมเป็นที่สุด เขาบอกว่าที่เมืองจงเตี้ยนเขตชายแดนระหว่างยูนานกับชีจั่งเนี่ย ที่แชงกรีราเป็นสถานที่จัดดนตรีแจ๊ส ที่เต็มไปด้วยความอิ่มเอมปรีดา มีความสงบความเป็นอมตะ และมีความเร้นลับเหลือเชื่อ ด้วยเหตุนี้ในปีหลังๆประเทศจีนเปิดตัวต่อสังคมโลกมากขึ้น ที่นั่นก็เลยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับโลกเลยทีเดียว จากที่ที่มีนักท่องเที่ยวทยอยกันขึ้นมา แต่เดิมที่มีเสน่ห์ของเมืองชายแดน บัดนี้ก็มีตึกสูงหลายชั้นตั้งตระหง่าน แต่ว่านอกจากทิวทัศน์ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยี่ยมเยียนเมืองแห่งซาฟารี ที่มณฑลยูนานแล้ว แชงกรีล่าก็เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยสัตว์ป่าต่างๆนอกจากนี้แล้วอาหารจากสัตว์ป่าเช่นลิงแสมตัวกินมด งูเหลือม ก็ยังเป็นผลิตภัณฑ์พิเศษของจงเตี้ยนอีกด้วย นักท่องเที่ยวหลายคนที่มายูนานไม่ใช่เพราะทิวทัศน์อันสวยงามแต่เป็นเพราะอาหารสัตว์ป่าพิสดารที่สามารถสนองความอยากของเขาได้ บนเที่ยวบินที่บินตรงจากคุนหมิงไปแชงกรีล่า คุณฮัวซึ่งเป็นนักข่าวผู้เล่าเรื่องเนี้ย ได้พบกับผู้ชายแซ่จางคนหนึ่งเข้ามาจากกวางเจาแล้วก็มุ่งหน้าไปยูนานเหมือนกัน เพื่อที่จะลิ้มรสอาหารป่า คุณฮัวก็เลยแกล้งทำเป็นว่าแกก็ไปเพื่อจะไปหาของป่ากินเหมือนกัน ก็คุยกับเขาเหมือนกับได้พบคนรู้ใจ เขาบอกว่าเขาเนี่ยอยู่ที่ร้านอาหารที่กวางเจาก่อนที่โรคซาจะระบาดก็สามารถหากินอาหารเหล่านี้ได้แต่หลังจาก เกิดโรคระบาดแล้วตลาดสัตว์ป่าในกวางเจาทั้งเมืองก็ถูกกวาดล้าง หากว่าอยากจะกินอาหารสัตว์ป่านอกจากจะต้องสั่งซื้อราคาแพง สัตว์ป่าจะถูกฉีดยาชาเพื่อความปลอดภัยในการขนส่งเนื้อมันก็จะแย่ อย่างนี้แล้วก็ลงทุนซื้อตั๋วเครื่องบินบินตรงไปถึงแหล่งให้หนำใจดีกว่าเขาว่าอย่างนั้น นายจางเห็นว่าคุณหัวนี่มีท่าทีอยากจะร่วมวงด้วย ก็เลยพูดด้วยความมั่นใจว่าเอ๊ะรู้สึกพวกคุณไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวพวกคุณตามผมไปเปิดหูเปิดตาก็แล้วกัน คือนายจางแกเดินทางมาอยู่นานคราวนี้ก็มาเพื่อลิ้มรสสมองลิงเป็นๆเกี่ยวกับเรื่องกินสมองลิงเป็นๆนั้นถูกกล่าวขานกันมานานแล้วแต่ว่าไม่ได้มีเห็นได้ง่ายๆคุณหัวก็เลยตัดสินใจที่จะตามคุณจางไปสืบหาความจริง เมื่อออกจากสนามบินคนขับรถแท็กซี่ก็มารอรับอยู่แล้วพอเห็นว่ามีคนแปลกหน้ามาด้วยนายหลิวซึ่งเป็นคนขับรถแท็กซี่ ก็คอยมองผ่านทางกระจกหลังอยู่ตลอดเวลา แต่แล้วนายจางซึ่งจะเดินทางไปกินสมองลิงเนี่ยก็เป็นคนพูดขึ้นบอกว่า หลายปีมาเนี่ยมีการจับตามองจากพวกอนุรักษ์สัตว์ป่า ตอนนี้อยู่ที่ยูนานจะกินเนื้อสัตว์สงวนจะทำตามอำเภอใจอย่างแต่ก่อนไม่ได้แล้วเปลี่ยนเป็นการค้าใต้ดินแล้วแอบแอบขาย เสร็จแล้วนายหลิวซึ่งเป็นคนขับแท็กซี่ที่มารับเนี่ย ก็คุยกันนายจางอย่างเสียงดังบอกว่านายโชคดีมากเลยนะ2 วันเนี่ยอากาศร้อนลิงออกมาหาน้ำกินโดนกับดักของพวกเราเลยจับได้ง่ายๆ สมองลิงเนี่ยมันต้องกินอย่างเป็นๆกว่าจะหามาได้ไม่ใช่ง่ายๆนะ เจ้านายผมสั่งนายพราน5 คนไปล่าถึงภูเขาเหมอหลีซันเชียวนะ เจตนาในหลิวคนขับรถแท็กซี่เพียงแค่จะโกงราคาลิงเป็นๆเนี่ยเขาเรียกราคาสูงถึง 2,800 หยวนก็ประมาณ 13,000 บาทนะนั่นยังไม่รวมค่าเครื่องปรุงต่างๆนายจางก็ตอบตกลงทันทีเสร็จแล้วนายหลิวก็ยังกระซิบ บอกว่านี่นับว่าถูกแล้วนะ ลิงตัวนี้ถ้าไปถึงกวางตุ้งราคาจะสูงกว่านี้หลายเท่าอยู่ที่กวางเจาเนี่ยราคาโดนเรียกกันไปเป็นหมื่นหมื่นหยวนเลยล่ะนายหลิวพูดถึงเจ้านายของเขาว่า เจ้านายผมแซ่หลีนะชาวบ้านเคารพนับถือมากใครๆก็ฟังเขา ถ้ามีปัญหาพี่ชายเขาที่เป็นนักการเมืองก็จะออกหน้ามาช่วยเหลือ เสร็จแล้วนายหลิว ก็พามาที่ร้านอาหารที่ดูธรรมดาธรรมดาการตกแต่งก็เรียบง่ายชื่อเทียนเป่าจิ๋วเตี้ยน ร้านอาหารร้านนี้ก็คือร้านของนายหลี่ที่นายหลิวพูดถึงนี่แหละ แต่สิ่งที่ทำให้ คุณหัวใจหายก็คือข้างๆร้านที่ฆ่ากินลิงทั้งเป็นเนี่ย เป็นสถานีตำรวจที่คอยจับผู้ร้ายลักลอบฆ่าสัตว์ นายหลี่ก็ยังพูดติดตลกว่าสถานที่นี่อันตรายที่สุดก็คือที่ที่ปลอดภัยที่สุดนั่นแหละ ต้องอยู่ใต้เปลือกตาเขาเขาถึงจะไม่เห็นถึงจะไม่เป็นไรว่าอย่างนั้น เสร็จแล้วนายหลี่เจ้าของร้าน ก็พูดกับนายจางซึ่งเป็นแขกว่าออกมาแล้วเหรอ ผมเพิ่งจะต้อนรับผู้กองหน่วยรักษาความสงบของปักกิ่ง ยังมีคนฮ่องกงวานให้ผมช่วยหาตัวกินมดให้กินอีกนะ จากนั้นนายหลี่เจ้าของร้าน ก็นำเข้าไปในด้านหลังครัว พื้นครัวนั้นเหนียวเหนอะหนะ เขาก็มองอย่างระมัดระวังแน่ใจว่าไม่มีใครเดินตามมาถึงได้เปิดห้องเก็บของ ภายในห้องมืดอึมครึมแต่ก็ยังพอมองเห็นสิ่งมีชีวิตตัวน้อยๆ ซึ่งถูกมัดติดกับท่อน้ำด้วยเชือกไนล่อน ขยับไปขยับมาไม่หยุดเหมือนกับหวังว่าจะมีปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นให้มันสามารถพบทางกลับบ้านได้ ถึงจะสลดใจแค่ไหนคุณหัวก็ยังต้องทนฟังนายหลี่เจ้าของร้านพูดต่อไป ลิงแสมตัวนี้อายุมากแล้วนิสัยสัตว์ป่ามันก็เลยหนักหน่อย ครึ่งชั่วโมงก่อนที่พวกคุณจะมาถึงนี่พระนายพรานเขาเพิ่งจะจับมาเขาก็ลักลอบส่งมาถึงที่เนี่ยครับ มาสดๆร้อนๆเลย นายหลี่ได้แนะนำกุ๊กของร้านให้รู้จักอย่างกระยิมใจ คนคนนี้แซ่อูนะครับ แต่ก่อนเนี่ยเขาคอยจัดการลิงอยู่ที่กวางเจาเป็นประจำเดี๋ยวนี้ทางนั้นจับกันหนักขึ้นผมก็เลยจ้างเข้ามาช่วยงานที่ร้านนี้เป็นพิเศษ สัตว์ป่าอย่างเช่นตัวกินมด อะไรพวกนี้เขาก็จัดการได้สบาย เสร็จแล้วคุณหัวก็แอบถามนายเสี่ยวอูเบาๆว่าเคยจัดการลิงมากี่ตัวแล้ว นายเสี่ยวอูก็ยิ้มแปลกๆแล้วก็ส่ายหน้าบอกเรื่องนี้บอกไม่ได้ เสร็จแล้วเขาก็มองดูนาฬิกาข้อมือ นายหลี่เจ้าของร้านก็ใช้สายตาส่งซิก ให้นายเสี่ยวอูที่รออยู่ เสี่ยวอูก็ ถือไม้กระบองด้ามยาวที่มีห่วงผูกอยู่เดินเข้าไปในห้องเก็บของมืดๆนั่น เสร็จแล้วก็ไปเอาห่วงนั้นคล้องคอลิงไว้ ลิงตัวน้อยเนี่ยอาจจะรู้ว่าถึงเวลาตายแล้วหันตัวกลับมาเกาะขากุ๊กนั่นเลย ตะเกียกตะกายปีนป่ายเหมือนกับจะใช้กำลังเฮือกสุดท้ายเพื่อจะ ให้ชีวิตตัวเองรอดอ้อนวอนให้เสี่ยวอูปลดปล่อย มันก็ยังคงส่งเสียงร้องเหมือนเด็กทารกเป็นระยะระยะ เพื่อขอความช่วยเหลือ เพียงแต่นายเสี่ยวอูแกคุ้นเคยกับไอ้ฉากแบบนี้มาแล้ว เขาก็มองห่วงที่รัดคอลิงด้วยสายตาเย็นชาแล้วก็เริ่มใช้กำลังรัดห่วงให้แน่นขึ้นเรื่อยๆเจ้าลิงน้อยก็ดิ้นทุรนทุรายเพราะมันขาดอากาศหายใจ ตัวกระตุกเกร็งตาขาวเริ่มเหลือกโพลนปากจมูกมีเลือดไหลซึมออกมาก็ยังส่งเสียงร้องเป็นห่วงห่วง โอ้เวรกรรมเอ้ยฆาตกร ฆาตกรรม คนชั่วที่เห็นชีวิตเป็นของไร้ค่า คุณหัวต้องเบือนหน้าหนี น้ำตาแทบจะร่วงใจก็เต้นแรง เขาก็สัญญากับตัวเองเวลานั้นเลยว่าเรื่องเนี้ยต้องไม่เงียบหาย เรื่องนี้ต้องถูกเปิดโปงตีแผ่ ยังมีลิงอีกกี่ตัวที่ต้องตายด้วยวิธีที่ป่าเถื่อนทารุณแบบนี้ เสร็จแล้วเมื่อเห็นว่าได้เวลาพอสมควรเจ้าพ่อครัวแซ่อูนะก็ปล่อยกระบองในมือ ทิ้งเจ้าลิงลงพื้นไปอย่างแรง เสร็จแล้วก็หยิบกระบองสั้นขึ้นมาอีกอันหนึ่งคล้องไว้ที่คอของลิงก่อน แล้วก็เหยียบกระบองไว้อย่างแน่นหนา นายหลีที่อยู่ข้างๆก็พูดสำทับบอกว่าเอาอีกเอาอีกทีโธ่ลิงที่น่าสงสาร ถึงแม้จะได้รับการทารุณอย่างนี้มันก็ยังไม่หมดลมหายใจถึงแม้มือทั้งสองข้างจะจับห่วงไว้แน่นแต่ก็ไม่มีแรงกำลังเหลืออยู่แล้วก็ได้แต่จับไปอย่างนั้นแหละ คนที่ชำนาญในการฆ่าอย่างนายเสี่ยวอูนี่ไม่รอให้ลิงตายสนิท ก็นำตัวลิงที่ยังกระตุกอยู่ขึ้นเตาอย่างเลือดเย็น เสี่ยวอูก็ใช้มีดปาดที่คอให้ขาด เมื่อเห็นว่าคมมีดไม่อาจจะตัดหัวลิงให้ขาดได้เสี่ยวอูก็ดึงหัวลิงไว้ให้ตัวห้อยลงมาทั้งแกว่งทั้งเขย่า เพื่อให้เนื้อและกระดูกที่ยังติดกันอยู่หลุดจากกัน แต่แล้วก็ได้ยินแค่เสียงของหนักตกลงพื้น ร่างของมัน ตกลงพื้นอย่างหนักหน่วง เลือดทะลักไหลนองมาจากคอที่ไร้หัว เลือดนี่กระฉูดจนทั้งพื้นนี่เต็มไปด้วยเลือด คุณหัวเห็นแล้วนะขนลุกขนพองสมองนี่ว่างเปล่าเย็นเฉียบไปหมดเลย ส่วนหน้าตาและอารมณ์ของเจ้าฆาตกรเสี่ยวอูนี่ไม่ได้เปลี่ยนไปเลยสักนิดหนึ่ง มือหนึ่งก็กำหัวลิงอีกมือก็หิ้วตัวลิง หันกลับมาพูดกันนายจางซึ่งเป็นแขกจะมากินว่า เหมือนเดิมใช้น้ำมันแดงกินดิบๆใช่ไหมเฮีย จากนั้นเขาก็ใช้มือเปิดกระโหลกของลิง ตักสมองลิงที่ ยังกระตุกอยู่เอามาใส่ชามอย่างชำนาญ นายจางรับชามมาแล้วใช้ช้อนแบ่งสมองออกเป็นสองชิ้นเหมือนกับกินเต้าหวยยังไงอย่างนั้นน่ะ กินสมองลิงที่ยังอุ่นๆลงท้อง เห็นนายจางกลืนสมองลิงลงไป คุณหัวก็กลั้นใจถามว่ารสชาติเป็นยังไง นายจางเขาก็บอกว่าอันที่จริงมันก็ไม่ได้มีรสชาติอะไรมากก็หรอก หากจะบอกว่าอร่อยมันก็ไม่เชิงนะไม่เชิงอร่อย เสร็จแล้วอีกด้านหนึ่งนายเสี่ยวอูก็โยนตัวลิงที่ไม่มีหัวไปข้างๆเสร็จแล้วก็พูดบอกว่าเนื้อลิงนี่มันรสมันออกเปรี้ยวๆนะ ไม่ค่อยจะมีใครเอามากินนะเนื้อมันถึงแม้ว่าพวกเราไม่กินเนื้อลิงแต่จะเอากระดูกมาโขลกละเอียดเป็นผง เอามาดองเหล้ากินจะช่วยบรรเทาอาการข้ออักเสบ กระตุ้นทางชีพจร มันทำให้คุณหัวนึกถึงตลาดยาจีนที่กวางเจาที่ห่างออกไปประมาณ1,000 ลี้ เห็นการวางขายเขาควางอย่างเปิดเผย เสร็จแล้วที่อยู่ข้างๆกันก็มีกะโหลกที่โดนเจาะรูตรงกลางสมองถูกควักออกหมด เป็นซากของลิงนั่นเองเป็นโครงกระดูกของลิงโกลเด้น เรียกราคากันถึง 3,000 หยวนทีเดียว การกินสมองลิงนี่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ วารสารเปิ่นเฉากังมู่ในสมัย ราชวงศ์หมิงบันทึกไว้ว่า คนกวางตุ้งชื่นชอบการกินสมองลิง บันทึกของอี้อูจื้อคือบทประพันธ์ของหยางฝู่ในรัชสมัยฮั่น จะเห็นได้ว่าการกินสมองลิงนั้นมีมาช้านาน แต่เหตุผลที่ว่าทำไมถึงกินกันก็เคยมีพูดกันว่าเป็นเพราะขันทีสมัยก่อนนี้เชื่องมงายว่าการกินสมองทารกดิบๆนี่จะสามารถช่วยให้อวัยวะเพศที่ขาดหายไปงอกคืนกลับมาได้ แต่สมองเด็กไม่ได้ใช้ได้มาง่ายๆก็เลยใช้สมองลิงแทน ปัจจุบันนี้ความเชื่อเรื่องการบำรุงสมองของคนจีนที่สืบทอดกันมา คิดว่าใช้ร่างบำรุงร่างใช้สมองบำรุงสมองก็ยังคงดำรงอยู่ โดยไม่สามารถรู้ได้เลยว่าจะสามารถลบล้างความเชื่อมั่น อันไร้มนุษยธรรมนี้ได้อย่างไรครับ